สวัสดีครับผมอาลักกี้ครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งคันครับ MU-X นะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับแต่ว่าเป็นรถคันใหม่นะครับคันนี้ป้ายแดงนะครับยังไม่ได้ถึงมือเจ้าของรถนะครับก็เจ้าของรถก็ไว้วานเซลล์นะครับให้นำมา modify ให้นะครับก็ลักกี้เราก็ต้องอ่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับลูกค้าก่อนนะครับที่ไว้อกไว้ใจเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคันเก่าคันใหม่นะวันนี้มา ทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็นะครับวันนี้วันนี้หลักๆเลยก็มีเป็นชุดโปรนะครับ เก้าพันห้าร้อย ของสเปค หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จะมี remap นะครับแก้วาล์วนะครับทำท้ายรางแล้วก็กระป๋องคุมบูชนะครับแล้วก็คันนี้มีเพิ่มเติม อุด อี จี อาร์ นะครับต้องรถใหม่ๆอย่างนี้อุดแม่งไปเลยนะครับแล้วก็กล่อง Ultra Boost เอ ไอ นะครับทำงานร่วมด้วยกับระบบ remap นะครับเราก็จัดให้เปี้ยๆนะครับแล้วก็มีเพิ่มคันเร่งไฟฟ้าไปด้วยนะครับต้องบอกว่าคันนี้แต่งมาหล่อมากนะครับช่วงลงช่วงล่างล้อเลอะฝากระโปรงจัดมาเต็มแล้วเดี๋ยวในส่วนของการเพิ่มแรงม้านะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป test เช็ค feel กันหน่อยนะครับว่า MU-X รถใหม่ๆแบบนี้นะครับได้ของไปตั้ง สองสาม อย่างนะครับจะ สนุกมันขนาดไหนนะครับจะไม่ทำให้เจ้าของรถผิดหวังนะครับที่ไว้ใจเราเดี๋ยวจัดให้ครับ แค่นี้ก็ขับสนุกแล้วครับ แช่ไปเลยนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งรถครับ MU-X คันนี้เนาะ step นี้นะครับรถวันแรกก็จี๊ดแล้วนะครับ ไปนะครับต่อไปก็จะเป็นเซลล์นะครับนำไปส่งรถ ต่อไปนะครับผม